ดูนะครับผม เต๋าปิดเอี่ยว เอาสัก20เปิด ดูดิว่าเอี่ยวจะมากี่เปิดนะครับผม1เปิด เอา20เปิดนะครับผม1เปิด2เปิด ตอง2ปิดเอี่ยวได้แน่นอนครับผม3เปิด เอี่ยวมาเปิดหนึ่งเป็น4เปิด5เปิด เอาล้มเดียวเลยครับผม6เปิด7เปิด7เปิดมา2ไม่มา5เปิด วันนี้เบาไปไม่เอาครับผม7เปิดเท่าเก่า8เปิดครับผม9เปิดปิดเอี่ยวแน่นอนครับผมเอา20เปิดนี่9เปิด10 11 12 13 14 15 15นี่มาเอี่ยวแบบนี้ก็กินนะครับผมเพราะว่าเป็น11แต่ถือว่ามาเอี่ยวแต่ว่าเราก็ได้กินแน่นอนเท่าไหร่แล้วนะ
15
15ละ16 16นี่16นี่เอี่ยวมา4ครั้ง
12
แต่ไม่มา12ครั้ง16แล้วเหรอ16วันนี้ไม่เอาครับเบา17 18 19 20 ครั้งครับผม 20 ครั้งนี่มา 6 ครั้ง ไม่มา 14 ครั้งอันนี้ผมให้เขาเขียนไว้ดูให้เลยนะครับนี่ครับผมนี่ครับผม เอา 20 ครั้งนี่ มีมานี่ 6 ครั้ง ไม่มี 14 ครั้งปิดเอี่ยวแน่นอนครับผมปิดได้แน่นอนครับผม 14 ครั้งนี่ ไม่มา 6 ครั้งนี่ที่มานะครับผม นี่เต๋านี่รับรองได้นะครับผมเนื้อนี่แข็งๆครับผม เนื้อไม่มีนิ่ม ตาสวยๆครับผมนี่ ตางามๆสีนี่ออกสวยงามเลยครับผม รับรองครับผมผ่านตาเซียน ปิดเอี่ยวได้แน่นอนครับตัวนี้เต๋า เพราะว่า แต่ถ้าเรายกไม่ดีหรือว่ายกแรงหลุดนี่ มันเอี่ยวมันก็ต้องมาแน่นอนอยู่แล้วครับผม จะให้ปิดแบบ ให้ได้100เลยนี่มันก็ยากเหมือนกันครับผม มันไม่ใช่เรื่องง่ายครับผม เพราะว่ามันก็อยู่ที่น้ำหนักมือ ของพี่ด้วยนะครับผมว่า พี่จะยกได้น้ำหนักหรือเปล่าถ้ายกได้น้ำหนักนี่เผลอๆพี่อาจจะเก่งกว่าผมก็ได้ยกได้20 ครั้งนี่เผลอๆเอี่ยวไม่มาเพราะว่ามันผมแต่งปิดเอี่ยวเลยครับผม สนใจก็ add ไลน์มาได้นะครับผมปิดเอี่ยวนี่มีทุกหน้านะครับผม แต่สำคัญคืออย่าเขย่าแรงครับ เขย่าแรงนี่งานผมมันคงไม่ได้ครับผมเขย่าแรงนี่ มันจะไปหมดครับผม ถ้าสนใจก็ add ไลน์นะครับผมสวัสดีครับ